สองทุ่มสิบแปดนาที Hotline Miami เอ๊ะ Miami Florida นะฮะ โอเคก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เอ้ย เอามาดีกว่า <laughs> โอเค ก็คือสวัสดีทุกท่านนะครับก็ผม Slotseven ครับ นี่คือเกม Hotline Miami ทู Wrong Number นั่นเองนะฮะ เออ หรือเราจะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษดี Hello guys, uh, welcome to Hotline Miami two Wrong Number. My name is Slot Seven and I hope you will enjoy that. <laughs> คนดูถามว่า พี่บอสครับ พี่ทำอะไรของพี่ครับ <laughs> โอเค เราเล่นดีกว่า อ่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ อันนี้เอ่อ this is Eric ผมนี่คือ Eric จาก Miami Auto Repair นะฮะ เป็นช่างซ่อม เหมือนกับแบบช่างซ่อมรถปะเออ I'm calling to tell you that we have finished service เราเราโทรมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเอ่อรถของคุณซ่อมเสร็จแล้ว Hello เฮ้ย ใครเนี่ยฮะ ฉันต้อง เอ่อ ให้ฉันคุยกับเอ่อหัวหน้าเดี๋ยวนี้นะ เข้าใจ ถือสายรอสักครู่นะครับ ใช่ว่า swing on by อ๋อ มันเหมือนกับบอกตำแหน่งเหรอวะ swing on by northwest เอ่อ ตะวันตกเฉียงเหนือ หมายเลขสิบสอง F L Pace and Pick เฮ้ ฉัน นี่มึงได้ยินที่กูพูดไหม เราการันตีว่าคุณจะทำได้ดี คุณจะทำได้ดีกับ service ของเราในเมืองนี้นะฮะ ยังไงวะ คลิก มึงอย่าวางสายนะเว้ย ให้ตายเหอะ มึงอะไรนะ show show some goddamn respect เอ่อ แสดงถึงความอะไรนะ respect ความเคารพกูหน่อยสิอะไรอย่างนั้น แป๊บนึงนะ คือมันเมื่อกี้มันเหมือนกับบอกพิกัดมาให้เราอะฮะ ให้เราไปทำงานเหรอวะ งานเราก็คงไม่พ้นพวกนั้นอยู่แล้วไม่งั้นเกมนี้คงไม่ใช่มา Hotline Miami นะครับ เอ่อ scene สามนะครับ Hard News นั่นกูว่าเรามันไม่พ้นงานนี้จริงด้วย ไหนดูนี่มีเจคกับ อี อะไรวะ อ่านอีรันเหรอ อีอีลูอินนะ ผมเอาตัวอีลูอินมาใช้กันครับ มันมีเนวกัน โอ้โห เยี่ยม ผมมาพร้อมปืน ว่าเราอย่าเพิ่งพูดมากดีกว่าฆ่าเนี่ย มา มา เราจังหวะนะฮะ นะ เห็นว่ามีปืน เข้ามา เอื้อ อุ้ย โอ้ พระท่า สวัสดีจ้า อุ้ย โอ้ยิงทะลุหน้าต่าง มุกดีเนี่ยมีดิ มา มาเลย อืมผิว มา มา มาเลยลูก โอ้ย มา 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 อื้ออื้ออุ้ย แย่งคิว อุ้ย สวยครับ เดี๋ยวลองนี่กัน สาม สอง หนึ่ง เอื้อ หัวแตก แตกไม่แตกได้รู้ละ อื้อ อุ้ย โอ้ว้าว มาเลย มาเลย อุ้ย เอื้อ เกือบไป สวยมาก ดีนะไอเนียวกันเนี่ยผมรู้สึกว่า อุ๊ย ยิงให้โดนหน่อยสิลูก ยี่สิบสี่นัด การโรยไม่โยมถ้ากายก็ต้องอย่างนี้ <laughs> วิธีการยิงปืนที่ถูกต้องอุ้ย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 มียิงสวน มียิงสวนเหรอ ยิงสวนยิงสวนเหรอ มามามาหมดยังหมดยังโอ้โห shotgun พี่น้องจังสี่เนาะอุ้ยกระสุนหมดจิบหายละ ไม่น่ายิงเล่นเลย นะเดี๋ยวรอ มันไม่มันเห็นได้แค่นี้ว่ะถ้าผมว่าเดินเลยไปอย่างนี้นี่แบบโดนโอ้โห shotgun ยิงระยะไกลตรงนี้ shotgun สวน shotgun เออสวยครับ ตอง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 ตั้งตั้งตังตึ้งอุ้ยตายสวยครับ พี่น้องครับโอ้โหปืนครับพี่น้องครับ เอื้ออุ้ยเหลือสองนัดมามาเลย come on guys อ่าไส้แตกเลย guys แมน แมนจุงอุ้ยโอ้โห คว้างคว้างทะลุหน้าจกเลย มามาผมเห็นแม่กี้ตัวหนึ่งนี่ ยิงแบบลัชมามา come on come on dude มาเลยมาเลย เอื้อยิงก่อนได้เปรียบใจเปล่า ตอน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  ตอน มีแก้วด้วยอ่ะเราใช้แก้วดีกว่าน่าจะอินดี้สัตว์เลยฮะทางไหนวะ ลงล่างวะ ก็เคลียร์ละโอ้กลับที่เดิมแน่เลย ตั้งแป๊ก ตัวอ้วนติด โอ้ยเจ๊ไปลดน้ำหนักหน่อยก็ดีนะนี่เป็นของอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะฮะเท่าที่ดูดูมาปะ อันนี้โอ้โหเปิดมาไฟเลยมา come on guys come on come on มาดิ เฮ้ย เอื้อ เสียบคอแม่งตายแล้วน้องเอื้อผมเห็นได้ชัดนะครับว่ามีปืนอยู่กระบอกตรงนี้ไม่ใช่มีปืนสิ เอื้อคอขาดเลยมึง ทั้งนี้มีไหมอุ้ยมีดเอื้อไข่แตกใช่ไหมล่ะ ตัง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 อุ้ยอุ้ยปืนปืนปืนโอ้โอ้กำมลโอ้จังสี่โนโอ้ เสียบเสียบเสียบไอ้พ่อเอื้อผิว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 ไหมน้องผิวไหมผิวไหมอ๋อหอปืนอยู่นี่นะอุ้ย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  ลืมไปว่ามี shotgun เกือบลืมไปว่ามีคาบโอ้โห จังสี่หนอ เอื้อเข้าไปเอาเอเคมา อุ้ยยิงให้โดนเลยสิลูก โอ้โหพี่น้อง เอื้อปืนตายละฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฟาร์มปืนตรงนี้แม่งเลย ทางนี้มีเอื้อตีผิวสัตว์โอ้ยิงทะลุหน้าต่างใช้หน้าต่างเป็นประโยชน์โอ้โหชิบหายแล้วนี่แต่ตรงนี้โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายอะไรล่ะ อุ้ยโอ้ยพอมันตายเอื้อโอ้ยตายของจริง Come on let me get in อุ้ยโอ้โหแทงอยู่พอดีแทงอย่ารับหลังสิครับอย่าอย่าแทงข้างหลังมันไม่ดีนะเชีย Come on Come on let me get in อุ้ยลืมไปเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อหยิบขึ้นมาสามสองหนึ่งหยิบปืนดีกว่า ต้องอุ้ยโอ้โห come on come on dude come on come on เยี่ยมสวย เอื้อสวย ทางนี้มี come on ฟาร์มปืนแม่งนี้แหละมา หมดมุกหมดมุกยังอุ้ยยิงโดนตั้ง ตั้ง หยิบอาวุธนี้ดีกว่าฮะเราเปลี่ยนเป็น ไมซ์เวทบอลอุ้ยมาจากไหน <laughs> โอ้โหเอื้อเฮ้ย รีอย่างรวดเร็วเอื้อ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 สองทีตายแล้วหรือ come on come on let me get in come on มาเลยครับ เอื้อบอทเกมนี้ฉลาดสัตว์ทางไหน หมดยัง หมดยัง Come on โอ้โหยิงพร้อมกันเจริญแล้วโยมโยม Come on อือยิงไม่โดนหรอกเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าเทคนิคการหลบแบบดิจิตอล จ่ายเปล่าฮะ Come on อันนี้เป็นดิจิตอลอื้ออื้ออื้อคืออันนี้ digital gateway เลยครับ เกี่ยวอะไรกันวะ ทางนี้มี ต้องต้องต้องมีโอ้โหปืนอุ้ยจ๊ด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  ปึ้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย ต้องต้องตึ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 ง โอ้โหผิวจัด มีช็อตทุย <laughs> ทางนี้ เราต้องยิง ยิงชิงกันโอ้โหสวนมีสวนน่าน่าผิวจริงผิวจริงผิวจริง ผิวจริงเฮีย มามาชิดตัวตัวเปล่าอู้มาอู้อุ้ยอุ้ย ตัวตัวไม่ work ตรงนี้ Come on ไม่มีอะไรอะตึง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 มามาเลย เอื้อ หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็สามสองหนึ่ง สวัสดีจ้าอุ้ยโอ้โหยิงชิง มันจะชิงกันไปไหนอือ Come on อุ้ยกูไม่ได้ยิงเลยไงลูก ดีมาก ผิวจัด มา เรามาดวลปืนกันฮะ ด่านนี้ต้องใช้ปืนว่ะ ไม่งั้นไม่อยู่จริงๆฮะ ต้องยิงชิง สวยมากครับ โอเค ตอนนี้คอมโบยังไม่ถือว่าน่าเกลียด มั้งนะ ตรงนั้นเรา จ้า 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 มา มาพวกมึงมา เอื้อขอหัวแบะแล้วมึงเขาขออันนี้แล้วกัน ไม่ได้ใช้หรอก ต้องต้องต้องเอื้อสวยมาก ขอมีดนะครับ เอื้อขอมีด ต้อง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 ตึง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 เอาละมึงประตูเหลือประตูเดียวครับ เข้าไปนะ เอื้อสวย สวัสดีจ้า เอาของมาอย่างนี้ โอเค มึงรอดไป เล่นทีกูเจ็บคอเลยนะ ทางนี้ go to car นะฮะ ผมเป็นคนดี ผมไว้ชีวิต คนที่ยังไม่อยากตาย <laughs> มากลับมาฆ่าใหม่ <laughs> คะแนนเต็ม ห้าหมื่นสามพัน ได้ โอ้ ห้าหมื่นหกพัน สวย ได้เกรดสี่เหรอ ใช้เวลาเล่นไปเจ็ดนาทีนะฮะ กับเวลาพักอีกยาวนาน สวัสดีพวก ยินดีต้อนรับนะ เอ่อ จะได้ช่วยอะไรคุณได้บ้าง ตอนนี้ผมต้องการรอยสักครับ งั้นเหรอ เอ่อ ได้มีลายอะไรในดวงใจไหม อืม มันอยากจะได้เป็นแบบ โอ โอดิส โอดิไซน์ ยังไงวะ ต้องตอนนี้ด้วย ที่หัวไหล่ของกูเนี่ยแหละ เอ่อ ได้ เอ่อ ขอดูก่อนแป๊บนึงนะ เอ่อ ได้ครับ ประมาณวัน วันศุกร์ เวลาบ่ายสอง เป็นไงบ้างล่ะ วันศุกร์เหรอ มึงหมายความว่ายังไงนะฮะ มึงทำให้กูตอนนี้ไม่ได้เหรอ มันเป็นเหมือนกับวัน วันนี้เป็นวันดีเลยนะเว้ย แบบได้เลิกสัก สักลายที่ตัวกูเลยอย่างเงี้ยฮะ ฉันมาแบบเฉลิมฉลองอะ เข้าใจป่ะน้อง เอิม ขอโทษครับพี่น้อง คือตอนนี้ผมช่วยเลยไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่าแบบตอนนี้แม่งเต็มเลยนะฮะ อ๋อ ใช่สิ มันก็คงเป็นแบบ เอ่อ ทำนองธุรกิจสินะฮะ <coughs> มึงอยากจะสูญเสียเหมือนกับลูกค้าของตัวเองเหรอ ไอ้รัส ไอ้ระยำรัสเซีย โอ้โห เออ แล้วแต่เอาที่พี่สบายใจเลยครับ อืม มึงตอบกูงี้เดี๋ยวมีต่อย กูฆ่าคนกลับมาด้วย อืม ตัดฉากอีกแล้วเร็ว อะไรอีกเนี่ยทีเนี้ย เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ <laughs> โอ้ผมขอ สวัสดีครับกับผมสรยุทธ์นะฮะวันนี้ผมขอมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะวันนี้นะฮะมีดารารับเชิญพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบคนดังในขณะนี้ก็เลยทีเดียวนะเป็น movie star อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออจากหนังเรื่อง Blue Ocean นะฮะ The Cam และก็ Land of Three นะฮะแต่ละเรื่องกูไม่เคยดูเลย <laughs> นี่คือมาร์ตินบราวน์ Hi มาร์ตินเป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง ดีไหมครับนี่ผู้กำกับหนังเหรอ ล่าสุดเอ่อรู้สึกหนังของคุณเนี่ยจะแบบ อะไรนะ เหมือนกับเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนแนวการทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ่อ หลายคนเนี่ยแบบตกใจมากเลยนะที่หนังของคุณเนี่ยมันออกมาแล้วแบบเหมือนกตีตลาดได้แบบ จำเจียมชายอะไรอย่างงี้มากเลยนะครับอย่างเงี้ยสิพี่ แล้ว ทำไม เหมือนกับแรงบันดาลใจอะไรให้คุณทำหนังแบบนี้ล่ะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิมันถามว่าคุณคิดยังไงเหรอ sell out เหรออืม คุณหมายความว่ายังไงเออ จะเอายังไงดีนะจะพูดยังไงดีล่ะ Midnight Animal หนังเรื่องนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเหมือน slasher flick อะผมไม่แน่ใจแปลว่านั่นจะแบบมีความรุนแรงมากปะ มันเออแต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันอยากจะทำแบบนี้มานานแล้ว การฆ่าเด็ก หรือแบบเอ่อ ค่อยๆฟาดพวกเขา แล้วค่อยๆปาดคอเขาทีละน้อยๆแล้วค่อยๆจ้องมองเขาไปในดวงตาที่เหมือนกับสิ้นหวัง มันหลังจากนั้นก็ฟังเสียงเขากรีดร้อง ค่อยๆมองค่อยๆเยอะไปวะ <laughs> แล้วดูพวกเขาตายช้าๆ <coughs> ฉันรู้สึกแบบเนี่ยมันแบบ feeling ของกูเลยอะไรเงี้ยกูชอบทำอย่างนี้มากเลยโอเค <laughs> อย่ามองกูอีกแล้วนะเว้ย ยืนขึ้นเลยเนี่ย อะไรเหรอที่ ฉันรู้แล้วนี่เป็นความฝันใช่ไหม มึงบอกอะไรของมึงเนี่ยทำไมตากูถึงแบบสรยุทธ์ตาเบี้ยวตาบิดบิดเบี้ยวมีเลือดกำเดาไหล นี่คือความฝันใช่ไหม เออผมไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรของคุณ ได้งั้นหยุด หยุดเฮ้ย มึงคิดว่านี่คือความฝันละศาสตร์ฮะ งั้น งั้นถึงเวลาที่ต้องตื่นกันแล้วล่ะทำไมจะเสียงทุเรศกับเสียงหล่อวะมึงเป็นใคร กูเป็นใครเหรอ มันไม่สำคัญหรอก <coughs> และที่แน่ๆกูไม่ใช่คนที่มาชื่นชมมึงแน่ๆ แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะเป็นคนที่จะถามมากกว่านะ หนังเรื่องนี้เนี่ยที่มึงกำลังทำอยู่เนี่ย มึงรู้ไหมว่ามันจะจบยังไง เงียบ <laughs> ฉันเชื่อว่า เออ มันต้องมีฉากหักมุมขั้นมันต้องมีการหักมุมครั้งยิ่งใหญ่แน่ๆในตอนจบ แต่ฉันไม่แต่ฉันไม่แน่ใจนะว่านายจะชอบมันไหม ในทางกลับกัน ฉันก็ไม่คิดว่าทุกคนจะชอบหรอก <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เออทางที่ดีมึงควรจะออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ ฉันไม่คิดอย่างนั้น มึงชอบที่จะ เอ่ออะไรนะทำร้ายผู้คนเหรอ เหมือนกับแบบปาดคอผู้คน มันก็แค่หนัง แค่หนังงั้นเหรอ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็แค่มุมหนึ่งที่มึงมองนั่นแหละ อีกแล้วตอดตอดตอดอุ้ย ความฝันอีกแล้วหรือโยม ทำไมเจ๊คนนี้เขานอนนั่นที่นอนเหรอวะ เอ้ย หนีไปไหนวะ เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเรื่องแล้ว พระเจ้า ตามเนื้อเรื่องเกมนี้ไม่ทันเลยนั่นนะ เดี๋ยวผมขอ pause ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะสำหรับ Hotline Miami ทู Part ทรี นะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรายงานภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ and this is uh and to be continued in the next part. uh I hope you will enjoy. Okay, thank you.